คือเขาในนิมิตฝันเขาก็เพียงแต่เว้ากันว่าเลขงวดนี้ยังได้มีเก้า
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมวิสุภพรน้องนาเดียนะครับวันนี้นะครับผมวันที่สิบเจ็ดนะครับผมมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมตอนกลางวันนี้ผมไปทำการแสดงที่อำเภอพนมไพรนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปทำการแสดงหมอลำนะครับพอทำการแสดงเสร็จลงเวทีมาก็ขับรถมาด่วนเลยนะครับผมมาที่บ้านพะเนานะครับผมตำบลปราสาทอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เรามาตามพ่อแมวนะครับผมอาจารย์แมวนะครับผมว่าพ่อแมวมีความฝันต่องวดไหมนะครับผมเพราะว่างวดที่แล้วนะครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อแมวไปเข้าฝันต่องวดนะครับผมอ่าหลายท่านคงจะเห็นคลิปเนาะนะครับผมต้นงวดกลางงวดโค้งสุดท้ายนะครับผมก็ได้นำเสนอให้ เอฟ ซี ดูตลอดนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ผู้ที่มีโชคด้วยนะครับผมแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ถูกรางวัลนะครับผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะท่านผู้ชมนะครับผมก็อย่าอะไรมากมายกับของเรื่องของตัวเลขนะครับผมแต่หลายท่านบอกว่าอยากเห็นหน้าพ่อแมวอยากฟังเสียงนะครับผมแล้วก็อยากฟังความฝันนะครับผมว่ามีความฝันต่องวดหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมเลยตามให้ด่วนเลยนะครับหลายๆสถานที่หลายๆศาลนะครับผมที่ผมได้ไปขอนะครับผมก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมก็ขอประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยส่วนสถานที่ไหนที่เข้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะร่วมถวายนะครับผมผลไม้ดอกไม้นะครับผมหรือว่าถวายของเซ่นไหว้นะครับผมก็ติดต่อหาผมนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับผมอยู่หน้าคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มากันผมบ่าวศักดิ์แล้วก็น้องฟุกนะครับผมลงจากเวทีมาก็มาเลยนะครับผมเหนื่อยหน่อยก็ทนนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อ เอฟ ซี นะครับผมอย่าลืมแม่ผมหอมศาลปู่ขุนหาญปู่โสมงวดนี้จะไปปู่ก่ำด้วยนะครับผมปู่ก่ำเลขผ้าแดงเราไม่ได้ไปหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันต่อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาพ่อแมวด้วยกันนะครับผมตามความฝันนะครับผมไปด้วยกันเลยครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแมวนะครับผมหรือว่าอาจารย์แมวหลายท่านนะครับผมบางคนก็บ่ถือเลขบางคนก็ว่ามาตามให้แน่อยากฟังเสียงก็ดีแล้วว่าซั่นเห็นแต่หน้าผ่านช่องก็โอเคแหละเพิ่นว่าหลายคนว่านะครับ
อ่าดีหวัดดี มาหลายลางคนก็มีมีแต่คนบ่เคยมาได้มื้อนี้
อืม
ที่ถามมึงนี่ท่านเคยมาบ่บ่อยากมาอยากมาดนแล้วล่ะก็บ่คิดดอกว่าสิได้มาเลยเด้มื้อนี้
อืม ครับแสดงว่าพ่อรับแขกเบิดมื้อนี้
แต่ว่าจังได บัดนี้เขาก็ไอ้ไอ้ยายนั่นก็ยอมรับอยู่ว่าสิเป็นอย่างปู่ขาวแท้ๆเลยล่ะดึงให้มาจนได้มื้อนี้
อืม ครับ
บ่ได้คิดว่าสิได้มาดอกปีนี้ว่าซั่น
อืม
อยู่บ่ได้ว่ามาเห็นผมแล้วบ่บัดนี้ เบิ่งแต่ในอันนั้นช่องของบ่าวศักดิ์มาเห็นผมหรอบ่มันแม่นผมบ่
อืม
อืมเบิ่งให้มันดีเด้อย้านหมู่เจ้ามาถือผู้อื่น
<chuckles> เออ
แม่นเขาว่าเบิ่งเสียงเว้านี่ <laughs> เออแม่นกับแม่นค่ะว่าซั่นตัวน้อยว่าจั่งใด มาเห็นแล้วเพิ่นพากันหัวยายหนึ่งว่าโอ้ย นอนเบิ่งคู่มือคู่มือใดบ่ได้ถิ่มได้ว่าซั่น
อืม
อืมหลายเพิ่นว่านี่นี่ก็ ซุ่มพี่น้องเพิ่นก็ว่าสิมาอีกอยู่เด้ทางหนองคายนี่
โอ้
อยากมาเห็น
มาแต่หนองคายพู้น
หนองคายดีมากมื้อนี้ ก็เขาก็มาลวงมาหาพี่น้องเขาอยู่นี่เขมราฐ
อืม
มาเอาพี่น้องอยู่นี่มานำแม่นแม่นอีหลีเด้อว่าโอ้จังได๋เขายังเป็นจังซี่
ทำไมเขาศรัทธาคักเนาะพ่อเนาะ บารมี แม่นเบิดบ่พ่อแนวเขาให้เฮ็ดบ่พ่อในจานในหยัง
โอ้ แม่นนี่นี่ก็มามื้อนี้
โอ้
นี่ นี่ก็แม่นแล้วนี่ก็หอ
ใช่ ใหม่เลยจ้ะ
อุ้ย
ตัวนี้ก็ห้องย้ายร่างทรง
อืม
ที่สำนักดอกสำนักติดกัน
อืม แล้วก็อยู่บ้านผมก็มาถึงแล้วนะครับผมพี่ที่ส่งมา ส่งเอกสารมาบ้านแต่ผมบ่รู้ว่าเอกสารหยังเดี๋ยวผมสิมาให้พ่อเลาเปิดอยู่พี้เองน่ะเพราะว่าเพิ่นฝากให้เฮ็ด
อืม ตัวนี้ก็แม่นนี่สามแปลงพุ่นนี่สอง้เจ้า
โอ ขายที่ขายหยังติพ่อ
ไอ้ที่
อืม
แม่นหมดพุ่นหลายอยู่นี่รับไว้ห้าหก
ครับ
อำเภอ
อืม
เฮ็ดแล้วมันก็เมียที่เราบัดนี้หมู่เฮาเมียเด้ มันบ่ได้นอนเนี่ยเมื่อคืนไปนอนเอาตีสองกว่า
อืม
คุ้มให้เขา
รักษาสุขภาพ
เออเพราะว่ามันมันถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้เดะลูกย้านหมู่เพิ่นเว้าได้เนาะย้านสิว่ามันถ่วงเวลาเขา
อืม ครับ
กันก็เห็นบ่พอว่าอันคันยังลูกเสียเมียหนีหรือผัวหนีจังซี้ มันบ่มีภาษาดอกคันผมได้อยู่ผมบ่ให้เกินสามคืนกับสี่คืนดอก หมู่เจ้าก็ได้ผัวเจ้าคืนตัว
อืม <chuckles>
อืม ว่าเลขนี่มันเฮ็ดยาก ยอมอย่างเดียว
อืม
เพิ่นก็พากันหัวกันแซว
เลขก็ออกฝันต่องวดซ้ำเนาะว่าหั้นเนาะ
เออมาออกตัวนั้นดิแต่ตองวด
ฝันต่องวดจักงวดแล้วว่าเบิ้ลวะ มันสิสองสามงวดแล้ว
มื้อวาน มื้อมันสิออกพอไปนั่งเบิ่งนำลุงเรือนน่ะเพิ่นเปิดวิทยุโทรทัศน์
อืม
หมู่เพิ่นอยู่เรือนนี่ว่าโอ้ยฮ้องกันแซวอยู่ออกเลขปู่ขาวอีหลีตัวนี้บ่นะหมู่เฮาบ่ซื้อเอาเพิ่นว่า
อืม
โอ้ จุด เราจุดธูปก็ยังได้ อิหยังเกาะสามหกศูนย์
เออนั่นเด้
อิหยัง
อืม
สามหยังสามหก
สามหกศูนย์
แล้วเห็นบ่ที่
สามหกศูนย์ตัว
ที่กระถางธูปแม่นั่น
อืม
อืม
น่ะ อยู่หั้นก็ยัง ศูนย์หกสาม
ศูนย์หก
เออเออเออศูนย์หกหยังพอเบิ่งพอก็ว่าเลขสองตัวขาวๆ
ศูนย์หกสาม เอ้ยศูนย์หกสาม
โอ้มันให้
หนูก็ว่า ศูนย์หกสาม
เสียดายนำเนาะ
แต่ว่าพอว่างวดนี้ มาเมื่อคืนเลขออก คืนเลขออกเวียดแล้ว
อืม ครับ
มาอีกเด้ มาแต่ผัดว่าบ่บ่เห็นปู่
อืม
บ่มีผู้ชาย มีแต่ผู้หญิงมาเถียงกันเว้ากันอีกล่ะ
อืม ครับ
อืมเอาว่า ไปปัดไปกวาดเด้อพะนะ ซอยกันปัดกันกวาดสิได้กินของนำหมู่มันนี่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากัน
อืม อืม
ก็เลยพอเลยลุกขึ้นยามเช้าว่าเอ้ยคือสิแม่นพวกที่ล่วงลับไปแล้วนั่นบ่ที่เว้ากัน
ครับ
เออบ่ได้กินได้อยากดนแล้วก็พอเลยคิดว่าจั่งซั้น
อืม
บัดนี้เลขนี่เด้บ่บอกมันบ่บ่ทันบอกดอกกูก็บ่ทันมั่นใจ
อืม
มื้ออื่นก่อนเพิ่นว่า
ครับ
อืมในในในฝันมื้อมื้อมื้อเลขออกหั้นน่ะ
ในฝันมื้อเลขออก
มื้ออื่นก็สิเป็นแลงนี่ล่ะถ้าเบิ่ง
อืม
สิมาว่าจั่งใด
ครับ
ก็หมู่เพิ่นมามื้อนี้ก็ถามอยู่แต่ว่ามามื้อนี้บังเอิญยายหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่ยายยายเป็นร่างทรงอะน่ะ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นแนมไปแนมมาเพิ่นว่าอ๋อแม่นอีหลีได้เลขงวดเนี่ยมันสิออกอีหยังบุนี่เพิ่นเพิ่นไสน้อเพิ่นเขียนไว้ให้อยู่ไสออกตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าตัวใดดอกอยู่ไสดอกมันสามศูนย์เก้านะ
อืม อืม อันเด้ อันเด้แม่นบ่ในมือพ่อในกระดาษ
ให้ เพิ่นเพิ่นว่าให้พ่อเก็บไว้อยู่เด้นี่ล่ะสิออกตัวนี้ล่ะเพิ่นเฮ้สิมายกเลขให้กูคือสิมาหยังน้อ
นี่บ่ แปดหนึ่งหยังอะ
บ่แม่นดอกตัวนี้แต่หลายดนนะ
เพิ่นนั่งเห็นตัวเลขบ่พ่อ เพิ่นนั่งนี่เห็นตัวเลขบ่
เพิ่นว่าเพิ่นนั่งเห็นเพิ่นว่าอันใดก็พอรู้พอเห็นอยู่เพิ่นว่าบ่เห็นอยู่ไสดอกเพิ่นนั่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือได้ปฏิบัติได้เก่งของเพิ่นเด้
อืม อืม
เออเพิ่นก็ว่าสิเป็นหยังบุญบารมีสายปฏิบัติของเพิ่นบ่ยังได้ชักได้ดึงมาฮอดเอ่อครูบาอาจารย์คือกันเพิ่นก็มาถามพ่อว่าพ่อก็บ่ได้เป็นสายร่างทรงพ่อเป็นผมนี่เป็นธรรมโดยเฉพาะ
อืม
ของผมมันเป็นธรรมพระพุทธเจ้าเออเฮ็ดหยังก็มีแต่ใช้วิชาเอาเท่านั้นแล้วก็การปฏิบัติเฮาก็ไหว้พระสวดมนต์เฮาก็นั่งสมาธิภาวนาไปอืมนั่นน่ะ
บ่ได้ บ่ได้อันนี้อิหยังเกาะ ถอดจิต <chuckles>
บ่ อย่าไปถึง
โอ้ย
งานใหญ่เลยเด้
ขั้นดอกซ้ำสร้างเขา
ถอดแล้ว ถอดแล้วเข้าบ่ได้
ได้บ่ล่ะเขาได้บ่ล่ะเลขเขา
เข้าป่าเลยล่ะ
โอ้ยว่ามันบ่ไกลดอกเห็นเลขเลขเลข
ก็สิไปมั่นใจโพด
ปู่ก็ยังมันมาหมดซุโตเด้อแต่ว่ามันหั้งอยู่คนละหม้องละบ่อนคันสลับจับเอาแม่น
เนาะเลขปู่เขา อืม มีแต่คนเสียดายเด้อพ่อ
บ่หนีเมืองมัน
มีแต่คน เอฟ ซี เสียดายเยอะนะครับผมงวดนี้เสียดายมากเลย เพราะว่าฝันกับเขาแต่ที่แรกแล้วครับ
บัดนี้
ไม่
พวกมามื้อนี้เพิ่นย่างไปหยังเพิ่นไปเห็นในรถคันเขียวโอ้ยนางบ่บอกแน่พุ่นมันออกอยู่ในรถนะ
อืม หือ
สี่หกศูนย์นั่นเด้
โอ้ รถคันเขียวอีกเหรอ
เออสี่หกศูนย์ห้านี่
รถปู่ขาว เออเนาะแม่นอยู่
ออกอยู่ในรถ นี่เลข
รถคันแต่เราขี่มาเฮ็ดคลิอันนี้มาถ่ายศาลปู่หมู่บ้านที่แห่งเก้าศูนย์ตั่ว
เลขงวดนี้มันมันมันเว้ากันเมื่อคืนนี่มันว่า ในไพ่เลขสามตัวบนนั่น มันเว้ากันเด้
ครับ
ในนิมิตฝันนั่นพอว่าพอยืนแอบฟังอยู่
อืม
ว่ามันเป็นอุ้มบ้านห้างย่านหมู่เขาเห็นพอก็ไปนั่งล่องคอยนั่งล่องฟัง มันก็กวดใบไม้นำมันก็เว้ากัน มึงว่ามันสิมีตัวใดอีกเลขงวดนี้ว่าซั่น
อืม
เสียงมันเว้ากันว่ากูว่าเก่ามันสิมีมาอีกมันว่า
สิมีเก้าอีก
อืม ในไพ่เลขสามตัวนี่แหละ
ครับ
เออก็จักสิเก่าหยังกูก็บ่ฮู้แต่ว่าเก่ามาแท้มันว่า
อืมเพิ่นเว้ากันติครับ
อืมมันสิมาลางบ่ปะนี้ ก็บ่ฮู้ บัดนี้เสียงผู้ชายถามมา ใช้ก็บ่บอกมันบ่ ยังบ่บอกมันแน่กูก็บ่ทันมั่นใจรอเบิ่งมื้ออื่นก่อนเพิ่นว่า
อืม
ในในในคำฝัน
ครับ
อืมมันสิเป็นคืนนี้ตัวฝันมื้อคืนถ้าเบิ่งแต่คืนนี้สิมาให้จั่งใด
อืม แต่ว่ามีเก้า
อืม ว่ามีเก่าอีกนะ
ที่ว่าเพิ่นว่าให้ไปกวดนี่คืออิหยังพ่อ หือ
เพิ่นว่าเพิ่นเว้ากัน
ครับ
เว้ากันว่ามามามาซอยกันปัดกันกวาดออกให้มันแปลนเพิ่นว่าพอแนมเบิ่งนั่นใบไม้ข้างศาลน่ะหม้องลุบๆนั่นแปลนหมดเด้
อา
เขากวาดออกแปลนหมดเลย
บ่ อืม
ว่าบ่
ว่าสิได้เตรียมจัดงานติบัด
สิได้กินได้อยากนำเขานี่เด้มันเว้ากัน
อืม
แต่ว่ามีแต่เสียงผู้หญิง ผู้พอแนมไปนั่นผู้เก็บงาไม้ก็เก็บเพิ่นก็กวาดเป็นกองเอาไว้
อืม
อืม
เป็นของเก่าเก่า
อืมแปลนมาเลยเด้
อืม
กวาดเป็นกองเอาเปาะแปะไว้
กวดนี่หมายถึงว่าสิเตรียมงานบ่พ่อหรือจั่งใด
มันในในแนวในนิมิตฝันเนาะ
ช่วย ช่วยกันทำความสะอาด
ครับ
พอได้กินนำเพิ่น
เออมันมันก็ว่านี่ล่ะมองที่ที่สิได้กินข้าวนมน้ำมันเพิ่นว่าเพิ่นว่าซั่น
จั่งซี้นะความหมาย สิเป็นสัมภเวสีหรือ
อ๋อ
เออสิเป็นนั่นล่ะ
ว่าหยังที่เพิ่นอยู่หั้นล่ะเนาะ
แม่นซุมที่ตายไปนั่นล่ะ
อ๋อ
มันเพราะว่ามันอืมมันหลายเนาะจังว่าตายหองตายอันใดดอนใดมันหลาย
เพิ่นก็สิมาช่วยทำความสะอาด เป็นป่าช้าเก่าแม่นบ่
อุ๊ย
มันปราสาทเก่าตัวนั่น
พ่อ
โอ้ขนาดนั้น
แต่ก่อนมันมีแต่เขาฝังเนาะ
อืม
คนสิเข้าไปได้บ่หม้องศาลปู่นี่ก็
อิ
คนไปหาเห็ดก็ได้แวะไปกินฮอดน้ำบ่เนี่ยนะ
เออ
อืม
แต่ก่อนนี่คนสิเข้าได้บ่ มันมา หานไปตั้งแต่เพียงหมู่ไทเฮา เอาเราฟื้นขึ้นมานี่ตัว
บ่
อืม
โอ้ย
แต่ก่อนมันมีคนหานเขา
อันนี้ อืม
แล้วมันก็เป็นตาเสียดายอยู่ดอกเลขก็ได้
ครับ
อ่าพี่น้องมันก็เอาบ่เป็นก็บ่ได้ ก็จมกันว่าเสียดายเฮ็ดจั่งใดมันเอาบ่ได้เอาบ่เป็นเฮาก็มาเล่นเอาตั้งแต่โค้งสุดท้ายตัวสุดท้าย
เสียเป็นจั่งใดล่ะพ่อ
เสีย บ่ได้ถาม เออไป
โทรหาผมอยู่มื้อเช้าผมก็
เอาซักเนาะ
ครับผม
อ่ารอเบิ่งซะก่อนเพราะว่ามันมันคือเขาในนิมิตฝันเขาก็เพียงแต่เว้ากันว่าเลขงวดนี้ยังได้มีเก่ามาอีก
อืม
เออในไพ่สามตัวว่าซั่นเด้
ครับ
เออจังจังมันสิอยู่สักหม่องใดนี่สามตัวนี้แต่เขาบอกว่าต้องมีเก้ามันนี่มันก็กวาดใบไม้นำมันก็เว้ากันมึงว่ามันสิได้กินข้าวหนอกข้าวหนมน้ำเขาบ่ล่ะเอาผู้ใดบ่มาเฮ็ดบ่มาปานซอยกันบ่ได้กินน้ำเขาใด
อืม อืม
เออได้อยู่ได้กินน้ำมันอยู่นี่ใดเขาว่าเขาเว้ากันพุ่นน่ะ
อืม
เว้ากูมึงพุ่นเด้
ครับ
ผีก็ได้
ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าสมัยโบราณเขาเว้ากันจั่งซั้นล่ะ
เออ
เว้ากูมึง
มันนี่เลขนี่ฟังเสียงเขาเว้ากันเขากวาดใบไม้เว้ากันเอ๊ะเลขมันนี่สิสิถูกอีกบ่น้องวดนี้น้อเพิ่นว่า
เพิ่นเว้ากัน
เออแนวแนวของบ่เห็นโตเนาะ
ครับ
เออเสียงเว้ากันเสียงน้อยๆเว้ามาอีกข้อยก็คันแม่นฮู้ข้อยก็สิเอาไปให้พี่น้องข้อยซื้อนำอยู่ดอกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้ากันว่ามันเป็นอุ้มบ้านห้างพ่อก็คอยนั่งน้องนั่งฟังเขาเว้ากันบัดนี้เสียงผู้เฒ่าเว้ามาดังกว่าหมู่มันสิเอาบ่ทันเอาบ่ทันได้ดอกคันปู่บ่ให้มันน่ะมันก็มาอาศัยนำปู่เพิ่นว่า
อืม
เสียงผู้เฒ่าผู้นี้เว้าเสียงใหญ่
ที่ ที่เพิ่นเว้าหมายถึงไผ หมายถึงพ่อบ่
ๆเออเพิ่นสิหมายถึงพ่อนั่นตั่ว
อ๋อ
สิไปถามมันมันก็บ่ทันให้ดอกมันมันก็อาศัยเอานำปู่คือกัน
อืม
แต่สิได้อยู่นะพ่อว่าหากจักสิเอามันมันมันสิได้โตต้นงวดนี่คือสิได้โตโค้งสุดท้ายอีกเด้อเที่ยวนี้ก็ได้อืม
โค้งสุดท้าย
แต่ก่อนโค้งสุดท้ายสินั่นอีหลีมันก็ เรา เราก็เอามาโชว์อยู่เดะ ห้าศูนย์หกศูนย์ก็เอามาโชว์อยู่เดะ
แม่น
งวดก่อนโค้งสุดท้าย
มันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเอาบ่เป็นแต่ว่าผู้ใดก็โทรมาก็ว่าเราให้ถูกอยู่แต่เอาบ่เป็นเอง
อืม
อืมก็บ่เป็นหยังก็เสียดายกันก็จมกันหลายอยู่
หลายคนถามเข้ามาคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าพ่อแมวเข้าไหม อาจารย์แมวเข้าไหม
อืมบ่เข้าดอกซื้อบ่เป็น
ก็ <laughs> พ่อให้อิหยังก็ อ่า ศูนย์หกสามบ่รึสามหกศูนย์นี่แหละ
มื้อนั้นมันสิ
หกศูนย์สาม
หก เออ หกศูนย์สาม
เออหกหกศูนย์สามแม่นอยู่
หกศูนย์สาม
นี่เพิ่นเว้ากันอยู่
บัดนี้หว่างวันที่สิบห้าเนาะ เรามาเฮ็ดคลิปแม่นบ่
อา
อืม
พ่อก็ได้ย้ำอยู่พ่อก็ชี้ตัวเลขนี่มักบ่ตัวนี้เออ
มักบ่ <chuckles> เขาจำได้แล้วมักบ่
มักบ่ตัวนี้พ่อก็ชี้หกศูนย์ห้านี่มักบ่
อืม
ถ้าพ่อใหญ่ อั่น เสือ เสือขาวๆว่ามักครับได้ ได้เอานำบ่บุ
เออ
จักแล้ว
<chuckles>
มักบ่เนี่ยนี่มักบ่ พ่อก็เว้าอยู่ในคลิปนั่นแหละ
นี่ ก็ว่า
วันที่สิบห้าน่ะคลิปลงวันที่
บัดนี้มื้อมันสิออกก็โทรมาในลาวเกือบสิบคนอยู่
อืม
ก็ว่าสิให้ตัวใดล่ะพ่อแมวทั้งผู้หนึ่งก็ว่าแน่ห้าศูนย์หกศูนย์นี่บ่เอาบ่ ก็เอาไว้แน่ครับก็อย่าถิ่มมันเด้อ
อืม
ก็บอกไปอยู่ดอกหาจักถือก็บ่ถือก็บ่ฮู้บ่เห็นเพิ่นโทร
แล้วเราก็เว้าตามความฝันเนาะ
อืมแนวว่าเราบ่ได้ให้
บ่ได้ฟันธงพร้อมเนาะ
มั่วไปหมดจังซั่นนะ
บ่ได้ฟันแบบนั้น ก็ว่าฝัน
มันก็เออมันก็แค่ในฝันจังซี้
แต่หลายคนก็ว่ามันออกลาวนั่นล่ะ
แต่ว่างวดนี้ พ่อว่าจั่งซี้งวดนี้พ่อจะได้ออกไปอยู่บ่ถิ่มดอกฟังเสียงเขาเว้ากันเมื่อคืนนี่นะ
อืม
ในนิมิตฝันนี่ว่ามันคล้ายๆกับเสียงเสียงผู้เฒ่าเสียงใหญ่ๆนี่ว่าโอ้ยมันก็ยังสั่นแล้วเนี่ยมันก็เคยพากันออกมาหาเพิ่นมาเว้ามาจามาคุยนำเพิ่นเดี๋ยวนี้มันพากันบ่ออกมาหาเพิ่นจักเที่ยก็แม่น
อื
ในความฝันกันถือถือเขาเว้าถือของเขาอยู่เขาก็บ่ได้ออกไปอีดีก็มีแต่นอนอยู่บ้านรอดให้เพิ่นมานิมิตฝันเอาแค่นั้นบ่เคยได้ออกไปบ่มีหยังไปก็ได้แต่คำหมากคำหยังไปกอกยาไปยามแลงก็ไปสองสามสี่คนจังซี้ไป
ม อืม
หาเพิ่นจังซั่นก็ยังใครอยู่เด้
ครับ
อืมก็สิคือคนเฮานั่นล่ะของเพิ่นแนมบ่เห็นโต
อืม
สิว่าโอ้มันห่างเหินกูแท้มันถิ่มกูแท้สิว่าซั่นล่ะวะ
ครับ
อ่ะก็รอเบิ่งก่อนเออรอเบิ่งอีกก่อนพี่น้องก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกมันก็เหลืออีกบ่จักมื้อดอกนี่
อืม ครับ
อืมสิบกว่ามื้อหนึ่งตัวก็ถ้าเอาใหม่
แต่ว่าจั่งใดก็ ไหนไหนก็ตอนนี้เนี่ยเก้ามาแล้วล่ะ
เก้ามาแล้ว
อืมเข้ามาล่ะเขาเว้ากันเมื่อคืนนี่เก้ามีอีหลี
เก้ามาแล้วจักสิเก้าหยัง
อืม
เพราะว่ามันเว้ากันมัน
ออกเก้าศูนย์ซะแล้วเนาะ
รับปากกันพุ่นน่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นกวาดเป็นกองเป็นกองไว้นะก็สิว่านะ
อืม
กวด
กวางก็เก้า
บัดนี้พ่อก็บังเอิญทำได้เมื่อวานน่ะมื้อมื้อ
กวาดเป็นกอง
อืม
มื้อเลขสิออก
ครับ
จุกเพิ่นนอนอยู่ในหั่นออกมาหกศูนย์นี่เด้อหกศูนย์ศูนย์หกนี่เด้อ
แม่ไปบอก
จุกเอ้ยคันเลขออกหกศูนย์นั่นกูสิเลิกกินอันเอ็มร้อยกินกาแฟกูบ่กินจนฮอดมื้อกูไปบ่ได้ว่าซั่นบาดอวยหลังข้าวเดียวออกหกศูนย์นี่เด้แม่มึงเฮ็ดใส่กูดิ
<laughs> หกศูนย์เลย แม่เลามาบอกเดะเอื้อยก็บอกอยู่
แม่เพิ่นฝันว่าแม่เพิ่น
แม่มาบอก
มาบอก
อืม
อืม
มันหักซื้อจังได๋ดอกเพิ่นซื้อเอาน้อยโพดนี่จุก
เลาซื้อน้อย
มันบ่มีเงินนำมันล่ะสิซื้อเอาพอได้นั่นได้นี่แหน่จักร้อยจักหยังเรามาบอกก็ได้ก็ให้พี่น้องก็รอเบิ่งสักก่อน
แสดงว่างวดนี้พ่อสิไปหาปู่ให้ ให้ปู่เขียนให้คือเก่าแม่นบ่
ก็สิไป อืมสิสิออกไปอยู่
เอาเอา
อืม
เอา ลองต้นต้นแหน่ ให้พ่อ ให้พ่อไป ไปซื้อกับปู่เบิ่งแล้วก็หลังจากที่ได้ตัวเลขมาเนี่ย
เออนั่นล่ะ
จะมาฝันจั่งใดต่อบัดนี้
บัดนี้ อืมพ่อก็สิลองออกไปลองไปเว้าไปคุยกับเพิ่นเบิ่งแหน่ก่อน
อืม
เป็นจั่งใดแหน่ก็จั่งสิได้ขอเพิ่น
เลาอยากหยังบ่ เลาขาดเหลือหยังบ่นะ
อืมก็นั่นล่ะว่าสิไปอยู่ดอกมันมันหลายงวดแล้วเดะบ่ได้ออกไป
เนาะ บัดสิว่า อยากนั่นยังนี่ โอ้
สิว่า
ง่าย
จะได้ออกไปโยกาบัดนี้ก็ให้พี่น้องก็ถ้ารอเบิ่งก่อนน้องวันนี้เนาะ
แม่นแม่นครับผมรอก่อน
เออเพราะว่าเลขอยู่นี่มันบ่แม่นว่าเลขสิให้มั่วไป
ครับ
อ่าก็รอออกจากปากปู่อย่างเดียวพอก็เคยบอกเคยเว้าอยู่
ว่าที่แน่ๆเพิ่นมานิมิตฝันแล้วล่ะ
เออมาแล้ว
เว้ากันละเก่ามาแล้วว่าติ
กวาดไอ้นั่นใบไม้เลาะข้างนั่นจนเกลี้ยงหมดเนาะ
อืม
แปลนหมดนั่นในรูปๆในพิตีนฐานลงไปทางป่านั่นก็กวาดจนแปลนหมด
อืมอันนี้
ก็คือสิได้อยู่ดอกงวดนี้
ยัง สุขภาพพ่อเป็นจั่งใดแหน่ไคแหน่บ่ครับ เอฟ ซี ถามข่าวครับ
โอ้ดีตัว
ครับ
ดีขึ้นแล้วล่ะแต่ว่ายังอยู่ขาเนี่ย
อืม
เป็นหยังคือได้ยินว่าล้ม
โอ้ย
ดู๋แรงก็จั่งซั้นล่ะ
มันล้มในยางเวลาพอสิก้าวขาไปมันมึนนี่นี่นี่มันมันมัน้มึนวางนี่
โอ เกี่ยวกับเลือด กับเลือด
เออมันมึนแล้วบัดนี้ถกตีนบ่ขืนมันเอาหลังตีนลงจังซี่คันแม่นเอามือเท่าบ่ทันก็แม่นหน้าแตกวะ
เลือด โอ้ มันสิเป็นลักษณะหักข้อบ่
อืม
จั่งซี้เลย
โอ้บ่ได้
เตาะเลยอะ
อืมนั่นล่ะเห็นบ่ไปใส่มาใส่พอยังบ่ได้ใส่เกิบนั่นบ่ใส่เข้าตลาดก็คืออยากอายหมู่เพิ่นอยู่ก็บอกบ่ใส่ไปจังซี่แม่ค้าก็ถามอีพ่อคือบ่ใส่รองเท้าแน่
เออ
อืม
บ่มันใส่บ่ได้ผมมันสายกรรมฐานใส่บ่ได้ดอก
อืม
อืม
อืมตั้งแต่บวชก็เคยย่างจังซี่มันติดแล้วตั้งแต่แท้มันบ่แม่นดอกตั้งแต่แท้เจ้าของใส่บ่ได้มันมึนแล้วมันมันถีบเกือบบ่อยู่มันบ่ทนตะหลุดหาย
<laughs> ชา มันเป็นชาบ่
มา
มันมันเวลามันสิเป็นนี่นี่มันมันมันสิมึนลงมานี่เด้มึนลงมานี่นี่บัดนี้ยามยามเช้านี่พอลุกออกไปนิ้วตีนมันสิขี้กันอยู่เสีย
เออ เออ
อืม
เออเฮ็ดจังไดมันก็บ่ออกเด้
ชามันชา
ครับผม
เออพอเอามือลองเอามืออันนี้เบิ่งนี่มันมันคล้ายๆบ่มีความรู้สึกว่าเจ็บ
บ่มีความรู้สึก เออ
ต้องเวลาคันสิใส่เกิบอีหลีก็ต้องเอามืออันนี้คอยดึงออกจังซี้
ลางเทื่อพ้อจังบ่ มือนี่จังบ่
เออ บ่มือบ่เป็นในมือในนี่บ่เป็น
เป็นแต่ตีน
เป็นจั่งซี้
เนี่ยมันเป็นอยู่แต่เคียงนี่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 มันปวดดึงอย่างนี้ลงมานี่นี่
ย้านเอฟ ซี ไปซื้อเลขลาวอยู่นี่
นี่
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันนั้นอยู่
นับนิ้ว
ไปเบิ่งให้ เพราะว่ายาเหน็บชา
เลขเล่ามันสิ ออกมื้อใดอีกล่ะ
บ่ ผมย้าน เอฟ ซี แปะในเล็บนิ้วนะเล็บเท้า
เก้าห้า
ขดนิ้วเสีย
<laughs> มี
ขด
<laughs>
จังซี่วันนี้วะ
นิ้วเสียเด้อ เออ
ใจเนาะเฒ่าดอยายนั่นน่ะว่าเห็นมื้อเว้นเนี่ยเพิ่นบังเอิญจังได๋
ลองเบิ่งค่ะเผื่อเพิ่น
เห็นคนขาวนุ่งขาวถือขาวยืนอยู่คุยจานแมวอยู่ตลอดเลยว่าซั่น
อืม
เพิ่นเห็นได้จังได๋ซิ
ก็ในกระดาษใน อั่น หม้องปากกามีบ่
ยังไงเอฟ ซี ก็รอรอนะครับผม
เอ๊ะ
หม้องปากกา
รอ
จังว่า
นั่นหม้องปากกาแดงกาดำ
นะครับผมงวด ที่จะถึงนี้นะครับผมแต่ที่แน่มีความฝันมาแล้วนะคุณผู้ชม
เพิ่น เฮ้ยเราสีเข้าไปบ่ปกติมันมันมันสิมีตัวเลขอยู่
ฝันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ
บ่เห็นแสดงว่าเราเอาไปแต่พอจำได้นี่เราบอกว่า มันสามศูนย์เก้านะ
น่ะเฮ้
หืม
เห็นบ่อีบอกว่าศูนย์เก้า
อิหยังก็พ่อ
สามศูนย์เก้า
อีอีบอกว่าศูนย์เก้าเพราะว่า
สามศูนย์เก้าที่เพิ่นเขียนให้
เพราะว่าอีว่าไอ้เพิ่นกวาดเป็นกองไว้เก้าเก้าก็มาแล้วเพิ่นกวาดเป็นกองไว้ก็เพิ่นก็เก้าศูนย์น่ะ
เออ อืม
ว่า
<laughs>
ว่าว่าถือก็ปวดเนาะ
พี่บอกว่าศูนย์ซะละเก้าศูนย์ที่บ้านว่าเก้ามาเลยว่ะ
สามศูนย์เก้า
อืม
นี่เก้าศูนย์นี่
อ๋อนี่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 
นี่เด้โอ
นี่
เออ้เออนี่เพิ่นเพิ่นให้พอเอาไว้นี่
ครับ
เพิ่นว่าอย่าว่าบ่แม่นใดแม่นใดนี่เพิ่นว่า
อืม
เออ
ออกใดนี่เพิ่นว่า
งวดที่มาเนี่ยมันสิบอก
เพิ่นก็บ่ว่าจักสิเป็นเลขใหญ่เลขหยังแล้วเพิ่นก็ว่าแม่นเลยที่นี่ตัวนี้นี่มันมันบังเอิญจังไดมันเห็นนี่เพิ่นน่ะ
มันจะเป็นเลขลาว อืม
แล้วเพิ่นเห็นอยู่นำมีหยังพ่อก็เลยบ่ถามเพิ่นดอก
ครับ
สามศูนย์เก้า
แต่เพิ่นคุยกันว่าเก้าสิมาแล้วเพิ่นก็มากวาดกวาดกวาดใบไม้กวาดหยังเพิ่นกวาดเป็นกองเป็นกองไว้กองมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วกอง
เออเพิ่นคุยกันว่าเก้าศูนย์ มันสิ แม่น
อืม
กอง
กองกับศูนย์
เออเขาก็จะเลยว่าศูนย์เก้าที่บ้านหนูที่จังว่า
กวดกับ เก้า
เอาให้เอฟ
ก็บ่เห็นเก้า
ซีรอเบิ่ง
ก็ลองลองเบิ่ง
ให้เพิ่นรอเนาะพ่อเนาะ
เออ
รอเบิ่งว่า
ให้พี่น้องรอเบิ่งซะก่อนเพราะว่าเพิ่นเข้ามานิมิตพ่อมื้อคืนนี่นิมิตฝันนั่น
ครับ
เออเพียงแต่เพิ่นเว้ากัน
อืม
ว่ามาซอยกันปัดกันกวาดเด้หม่องสิได้กินข้าวหนมน้ำมัน
อืม
เออบัดนี้มันกวาดไปกวาดมาเสียงเพิ่นเว้ากันเรียงเลขขึ้นพ่อก็เลยว่าได้หลบไปนั่งในในเงาบันห่างอุ้มบันห่างเด้
อืม
นั่งฟังเขาเว้ากันกูว่าเลขงวดนี้มันมีเก้าอีกตัวเขาเว้ากันจังซั่นอืมเก้ามาแท้อยู่ในไพ่สามตัวนี่ครับจักสิเก้าหยังพ่อก็บ่ฮู้
อืม
บัดนี้ก็เลยมีเสียงคนใหญ่ๆเว้ามาแม่นหมู่มึงอีสิเอาเลขมันก็บ่ทันได้ดอกมันต้องมาเอานำปู่เพิ่นเว้ากันก็สิหมายความว่าพ่อนี่อาศัยมาเอานำปู่ขาวบ่จังซั่นบ่ในในคำขวัญ
อืม
ต้องเอา
อืม
อืม
นำปู่เพอต้องไปซื้อ
บาดนี้พ่อเขาเซาเว้ากันแล้วพ่อก็ถามซุ่มมันกวาดใบไม้นั่นนะใส่แล้วบ่บอกผมเนี่ยบ่เลขนั่นบัดว่าเสียงเสียงผู้ชายเสียงน้อยๆดอกยังแล้วกูก็บ่ทันมั่นใจรอเบิ่งมื้ออื่นก่อนกูสิมาบอกมึงดอกให้กูมาได้มั่นใจก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม ครับ
ในคำขวัญเออพ่อก็ดีใจแล้วหูเมียขึ้นก็ว่าแค่มื้ออื่นนี่ก็สิอดได้อยู่ดอกว่าซั่นในคำขวัญนี่
อืม
เออก็จะแม่นมาก็สิมามื้อแลง
มื้อแลงเนาะ
อืมมื้ออื่นเพิ่นแล้วจั่งสิรู้
ครับ
อืมก็รอถ้าเบิ่งก่อนเนาะ
ครับครับผมบอก
เออยังดนอยู่ดอก
แต่ว่ามื้อแลงพ่อเพิ่นสิมาเข้าฝันก่อนค่อยว่า
อืมเรื่องใดถ้ามีความเคลื่อนไหวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเดี๋ยวผมจะติดตามให้
เออ
เอฟ ซี แบบ
แต่ว่างวดนี้พ่อสิได้ไปซื้อกับปู่
เอาให้เข้าใจก็เอาให้เข้าใจคัก
เออพี่น้องก็บางคนก็แม่นบ่ถือเลขก็บ่เป็นหยังอืมได้ยินแต่เสียงก็อย่าอันเบิ่งหลายเด้ออย่าพากันอึดหลับอึดนอนหลายบ่ไอ้เบิ่งเป็นเวลาก็หลับก็นอนแหน่อืมคันได้เบิ่งก็มีแฮงจังซี้มันเป็นอิหยังแล้วพ่อแมวมันมันจั่งสิมาคิดฮอดแท้ มันเว้าก็คือบ่ได้ม่วนได้งานหยังได้เว้าออกไปอย่างใดจังว่า ผู้ลางคนได้ยินเสียงเว้าก็ นอนหลับ นี่คือเออนี่คือซุ่มมาอย่างนี้นี่บ้านโคกจานนี่
กินข้าวก็แซ่บ
อืม
โอ้ยเบิ่งอีพ่อคักอีหลีตั้งแต่เริ่มแรกพุ่นตั้งแต่อยู่ศาล
หลายกว่าเบิ่งซีรีส์
เท่าบัดนี้ แต่หม้องอื่นก็บ่เบิ่งนี่
อืม
อืมก็มาตกอยู่แต่บ่าวศักดิ์นี่
เออ
<laughs>
เอฟ ซี ฝากเงินหยังวะ
หืม อยู่ไส
อยู่บ้านอะไร
สิว่าว่าจังใดเว้ยโอ้ยเนาะว่า
โพชัยไหม
เออ
เออ เอฟ ซี ไปลำมื้อนี้ เอฟ ซีฝากเงินให้พ่อ
ว่าว่าลืมลืมเด้อ ร้อยหนึ่งค่ากาแฟพอดีแล้ว
บ้าน
อันนี้ก็
บ้านบ้านใดเอามาให้
ถึงแล้วเด้อครับเด้อบ้านดอนบ่อตำบลโพชัยครับไปลำวงเวียนเนี่ย
เพิ่นไปเล่าว่าเพิ่น
อำเภอพนมไพร
คือเพิ่นสิรู้จัก
เอากับ เอฟ ซี ใน YouTube
โอ
เพิ่นผูก้แขนให้ผมนำพร้อมนี่
<laughs>
เออ
เพิ่นถือเลขนำใบหนึ่งเพิ่นว่าลอตเตอรี่
อืมถูกลอตเตอรี่
แล้วก็ให้พ่อขายกาแฟเท่านั้น
เพิ่นก็ให้ผมร้อยหนึ่งให้พ่อร้อยหนึ่งผมว่าโอ้ถึงแล้วเด้อใส่แม่จะติดตามติดตามทุกคลิปเลยว่าซั่น
อืม อ่าก็ นี่ก็ได้เออมีน้ำจิตน้ำใจมาให้ซื้อหวานซื้อยากินเนาะซื้อกาแฟกาแฟเล็กน้อยก็บ่เป็นหยังอ่าทีนี้ก็ได้มาฮอดมือพ่อแล้วเด้
ครับผม ผมก็ลืมไปละ
อ่าได้มาให้เท่านี้ก็ให้ได้กลับคืนมาให้พุ่นละได้เป็น
ครับ
อ่าร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อบัดนี้พี่น้องก็ดีอ่าขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนี่ล่ะอ่าก็รอเบิ่งซะก่อนรอเบิ่งคืนนี้เบิ่งเอาเพราะว่าเลขอยู่นี่พ่อเองก็บ่ได้ว่า อ่าอาศัยน้ำปูอย่างเดียวอ่าเพิ่นให้ตัวใดพ่อก็ให้ตัวนั้นเด้ อาทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในหิ้งในหอก็ดี อาจงนำไปปกป้องรักษาอาญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างตำบลก็ดี อ่าหรือว่าอยู่ต่างประเทศพุ่นละก็โทรมาถามข่าวเป็นอย่างใดน้อยเจ็บปวดไข้แน่หรือยัง อ่าถือว่าเพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่ห่วงหลายหลายย่านพอบ่บ่ดีขึ้น อ่าทีนี้ก็คือขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อที่มี อ่าใจเป็นห่วงพ่อ อ่าก็บอกว่าพ่อสู้ต่อไปเด้อบ่เป็นหยัง อ่าไปสู้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะแม่นให้เลขให้เบอร์บ่ถือก็บ่เป็นหยังดอก อ่าพ่อได้ฟังเสียงเว้าเสียงจาอีพ่อเนี่ย มันหาตายหิจากเฮ็ดจังได๋สิได้ฟังบัดนี้
<laughs> ห้ามตาย
อ่าเอาก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญทำมาหากินก็ให้รวยๆเด้อ่าเฮ็ดหยังลงไปก็อย่าให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็ดีอ่าไหลมาเทมาเด้อบัดนี้เดินทางไปไสมาไส อ่าบุญญาบารมีด้วยความดีนำคุ้มครองอ่าปกป้องรักษาญาติพี่น้องเฮ็ดหยังก็ให้มีแต่โชคแต่ชัยอาสิ่งใดบ่ดับบ่ดีก็จะให้ไปไกลไปไกลอย่าให้ไปแตะต้องเลือดเนื้อร่างกายของลูกเต้าเหล่าหลาน อาอยู่ว่าจะสิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างตำบลต่างอำเภอ อาให้นำคุ้มครองเด้อส่วนบุญส่วนกุศลความดีที่ญาติพี่น้องได้เฮ็ดได้สร้างเอาไว้ อาบ่ว่าจะสิเป็นพร้อมถึงบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีอานำคุ้มครองดูแล พุ่นละไปดูเบิ่งแน่เด้อไปส่องไปแนมแน่เด้อปู่เอ้ยเสียก็ดีอ่าได้ยินจังใดอยู่นี่ว่าบ่อยากเข้าอยากน้ำเป็นมิ่งหยังน้อเสียก็ดีอ่านำไปเบิ่งไปแนมเพิ่นแน่อ่าปู่ก็ดีอ่าบ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมถึงอ่าด้านครอบครัวของบ่าวศักดิ์ก็ดีพร้อมถึงภรรยาสามีของเพิ่นอ่าพร้อมถึงสัตว์สาวาสิ่งอยู่ในบ้านในเฮือนอ่าอยู่ในหัวในสวนก็ดีไอ้นำไปเบิ่งไปแนมเด้อนำไปคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลานอ่าเฮ็ดให้ใส่หน้าเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้ขาดให้เขินอย่าให้ตกต่ำคนเด้บัดนี้ไปใส่มาใส่ก็มีแต่คนอ่าเคารพนับถือนับหน้าถือตาเด้อบัดนี้ให้รวยรวยสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ เอฟ ซี ของเราก็รอนะครับผมรอนะครับแต่วันนี้เราได้เก้าไปแล้วนะครับ <laughs> รอลุ้นนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ชี้ ได้เลขเก้าแล้ว ได้ สามศูนย์เก้าตัวนะ
อืมนั่นเห็นว่าได้แล้ว
เออ
<laughs> ออกแล้ว
สิวางเลย